ตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อย อาศัยแรงกายแรงศรัทธาของพี่น้องนะครับ นักบุญทั้งหลายนะครับ มาช่วยกันนะครับอนุโมทนาสาธุการ สร้างพระพุทธรูป เป็นตัวแทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับสำเร็จลุล่วงไปกันด้วยดีนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่แค่พระหัตถ์หรือแขนเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ช่างเราจะเข้าประกอบก็จบ ประมาณ3 ทุ่มนะครับก็จะแกะพิมพ์ออกนะครับ ก็จะ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะบรมสารีริกธาตุนะครับประมาณเที่ยงคืนครับว่าอย่างนั้นนะอาจารย์บอกว่าประมาณนั้น ตอนนี้ก็ขอให้พี่น้องอนุโมทนาสาธุการร่วมกันนะครับ คืนนี้นะครับใครจะมากราบพระองค์ใหม่เชิญเลยนะครับ ได้เลยนะครับครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่มาเขาเรียกว่าชาวบุญนะครับมาทำบุญด้วยกันในการปั้นพระพุทธรูปหรือว่าหล่อพระพุทธรูปนะครับเป็นตัวแทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับก็ขออวยพรให้พี่น้องทุกท่านนะครับ มีความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนา วันนี้นะครับ อะไรที่ท่านอยากได้อยากมีอยากนั้นขอให้สำเร็จรุ่งเรืองไปนะครับชาวไร่ชาวนาก็ขอให้ทำมา ได้เยอะๆทำไร่ได้เยอะๆนะครับได้รู้หนี้รู้สินนะครับราชการก็ขอให้เลื่อน เงินเดือนเลื่อนขั้น นะครับตามที่ปรารถนานะครับฉะนั้นก็ขอพระพุทธธรรมพระสงฆ์จงปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้อง ให้มีความสุขตลอดชั่วกาลนานนะครับขอแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ อ๋ออย่าเพิ่งรีบกลับนะครับเป็นข่าวดีนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะมีของแจกพี่น้องที่มาทุกคนรอพระวันนี้ นะครับเนี่ยอาจารย์เดินไปแล้วนะครับ ท่านมีของดีแจกของดีแจกนะครับ เดี๋ยวท่านจะเรียกไปรับเลยนะครับ ครับเนี่ยท่านเดินไปด้วยละท่านเดินไปแล้วนะครับเดี๋ยวท่านจะมีของแจกเดี๋ยวเราจะเอามาแล้วนะครับ ครับขอให้ทุกคนที่รีบกลับนะครับรับของดีก่อน นะครับเป็นของเขาเรียกว่าเป็นของยังไงน้ำใจนะครับอาจารย์แจกเลยนะครับ ไม่มีการเช่าแจกฟรีทุกคนนะครับแจกฟรีทุกคนนะครับอย่าเพิ่งรีบกลับนะครับของดีนะครับหาไม่ได้เลยครับ ก็มีวันนี้วันเดียวใช่ไหมครับวันอื่นไม่มีแล้วนะครับ รอนะครับใจเย็นๆใครยังไม่ได้ปิดทองรีบปิดนะ เดี๋ยว ไม่ว่าจะเป็น มวยผมก็ดีนะครับ หรือว่าเกศาก็ดีนะครับถ้าขึ้นไปติดข้างบนเมื่อไหร่แล้วท่านไม่มีสิทธิ์ขึ้นไปติด ทองนะครับฉะนั้นถ้าจะปิดตอนนี้ผมทาสีไว้ให้แล้ว นะผมทาสีไว้ให้เรียบร้อยปิดได้เลยนะครับ นะพระเกศาก็ดีมวยผมก็ดีนะครับปิดเลย นะที่ไหนยังไม่ปิดดึงออกมาเอาสีทาแล้วก็ปิดต่อไปเรื่อยๆนะครับปรารถนาเอานะครับ ตราบใดที่ขึ้นไปใส่บนพระเศียรของพระพุทธรูปแล้วหมดสิทธิ์ <laughs> หมดสิทธิ์นะครับ ขึ้นไปไม่ได้แล้วนะครับปิดก็ปิดได้ตอนนี้นะครับ ครับอย่าเพิ่งรีบกลับเดี๋ยวอาจารย์จะแจกของดีนะจะมาบอกว่าแจกของดีนะครับ ครับก็ขอแจ้งเลยนะครับ สำหรับโยมนะครับที่ขึ้นไปหล่อพระทุกคนนะครับทุกคนนะครับ เดี๋ยวจะมีอาจารย์นำนะครับขอเข้ามานะครับขอเข้ามาก่อนนะครับเดี๋ยวจะขอเข้ามาจุดธูป16 ดอก ขอเข้ามา จุดได้เลยนะครับจุดได้เลยตอนนี้ ครับ กว่าจะติดมันก็นานพลม <laughs> ลมพัด คนละ16 ดอก16 ดอกนะครับขอเข้ามา